พี่ตาลหันมาหน่อย สวัสดีค่ะ
ครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับมื้อนี้ มางุมหอยครับมางุมหอยอยู่แม่น้ำเลยที่เรามองเห็นอยู่ข้างหลังนี่คือเป็นแม่น้ำเลยครับ มากับเด็กเด็กเด็กแรงเด็กหลอง <laughs> เด็กหลองเด็กแรงโยนลงน้ำทั้งหมด ป้าผมครับมื้อนี้สิมางุมเบิ่งว่าได้จังใดบ่ได้ <laughs> จังใด มีบ่มีครับหอยเอาอีกแล้วมีบ่มี โอเคครับ ผมมันเป็นหอยหยังหอยกาบหอยเล็บหมาหอยหยังนี่ละไม่รู้ว่ามีบ่มีครับ มีคนลงไปแล้วพี่ไส้เป็นมางุม คนเมืองหนาวก็หาตากล้องมาแต่ตากล้องลงน้ำบ่ได้ สงสัยผมจะได้ลงเองโอเคครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้ครับผม อยู่ที่แม่น้ำเลยครับแม่น้ำเลย ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นแม่น้ำสายเลยครับ
อย่าลงมา
ครับบรรยากาศส่งบายบาย
ซูมไปทางนู้นหน่อย
ปุ่นเรามองเขาจะได้ไปงุ้มครับ
ทีละจากหน่วยนะ
พูน
ทีละจากหน่วย
สิได้ไปงุ้มอยู่พุ่นละสิได้ลงไปพุ่นเลยจะว่าสิไปจังได กันไปลุยน้ำไป
ร้านมันจะ
มีน้ำใส่บ่
มีไปจะเอาให้ไป
ไป
ไปเอาตะเกียงมาให้พวกเขาก่อน
แล้วครับ มันต้องได้ลุยไปพุ่นเลยครับต้องได้ลุยน้ำไปเลย เพราะว่า ไอ้ ตรงอัน หอยมันอยู่ซื่อพุ่นครับมันจะไก่จากตะฟัง ตากล้องบ่ลงน้ำ ผมสิได้ลงเอง ไปเก็บเอาภาพครับ <laughs> ลงมือเองเลยพุ่นแต่ว่ามองเพิ่นงุ้มอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวเห็นเขาจะไปพุ่นแล้วครับ เก็บภาพครับผมบรรยากาศ ที่ละ ยอดเลย <laughs> นี่มังเล็กมังเล็กครับ สุดยอดนะครับคนเมืองหนาวเก็บภาพอย่างเดียว บรรยากาศ นะครับเดี๋ยวภาพเป็นไกลเนาะ ว่าเพิ่นงุ้มได้จังได แม่น้ำเลยครับ ที่เขามองเห็นอยู่ นี่ก็เป็นแม่น้ำเลย ได้บ่
หมานหมาน
ได้บ่ ใส่ พี่ ได้ปลายไปไหนแล้วครับหอย
ดู
มาไอ้เพิ่นมางุ้มถ่ายอยู่แล้วครับ โอ้ได้อยู่แต่นี่ครับ สุดยอดเลย
ร่อน
เอาอันนี้งุ้มเอาติ
ซ่อน
ใส่ให้จังได
ซ่อนเอา
ส้นเอา
ซ่อนขี้ใส่
<laughs> นะครับ
ร่อน
นี่กระตะพัดไปหาหวกน้ำกันกับบ่ได้ทายน้ำกันอีกเลยครับได้แล้ว <laughs> อันนี้แม่น้ำนี่มันเป็นยาวหอดเลยครับนี่แม่น้ำเลยนี่ สุดไปเมืองเลยป่ะ
ไปนู่นแหละเมืองเลยวะไปเมืองเลยวะ
ไปเมืองเลยเล่นป่ะ
ถึงเมืองเลย
ถือว่าน้ำใสจังครับ
เห็นบ่เห็นบ่
ใส
เนี่ย
โอ้
เก็บเอาอย่างนี้
อยู่ทางคุณมีบ่ทางไกลๆตื่นๆมีบ่
บ่
พี่
มันเป็นบางบ้ง
อันที่เพิ่นเขาเห็นนี่ก็เป็นเพิ่นใส่ ถ้าทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าอันนี้หยังก็เสียนอนกินติ
แมน
เสียนอนกินครับ
อันนั้นดังดักปลา
เสือนอนกินก็
เนี่ยดักปลาอันเสียดนอนกินอยู่หุ่ม
ทำเป็น ใส่คุณนะ
เออ
ครับเป็นซุ่มเป็นซุ่มนะครับ
นี่เหีย
เพิ่นก็หาเจ้าก็หากินแบบ วิธีไทยพันธุ์นะครับแถวนี้ บรรยากาศดีจัง ลุยเลยครับน้ำกำลังเพียงนี่ครับเพียงท้องนี่ครับเพียงนี่เพียงท้อง น้ำเพียงไหน เฮ้ย บังกันผู้ใดนะ
จัน
<laughs> ติดบ่ไปเบิ่งใกล้ๆดูครับ
ยังโบราณเฮีย
ไปเบิ่งว่าเป็นเฮ็ดจังไดอู้ตรงนี้น้ำลึกครับ
ลึก
น้ำลึกครับ
ห้ามจันดักปลา
อู้อันนี้เพิ่นเฮ็ดจันดักปลาไว้ครับ มาขอเบิ่งครับมาขอเบิ่งครับมาขอเบิ่งซิ บ้านถือบ่ถือโอ้บ่ท่านกินครับบ่ท่านเขา เฮ็ดดีเนาะ
เออ
อันนี้แบบของทางไทยเลยครับ แนวหากินแนวดักป่าแบบไทยเลย ก็เจ้าใส่ไป ถ้าทางใต้ผมเอื่นบางจันครับ นี่ บางลัน เอ้ยบางจันบางจันมันบางลัน โอ้ผิด จันใส่ป่า นี่บ่แน่นมึงดู บ่ถือแล้วครับถ้ามันถือมันจิลั่นครับนี่เสือกตัวนี้มันจิ ดีดกันแล้วครับสงสัยว่ามันถือหรอก ไปครับ ไปเบิ่งหอยต่อครับ <coughs> โอ้จำหิน
ตอนนี้ลองซ่อน
เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูครับ
อ้าวหมดแล้ว ดำน้ำเลย
ใส่คือผมมี
หรือเอาเป็นหรือว่า มันหมดเลย มันเล่นหมดเลย
ใส่คือผมมีหอย
เอาเป็นเลยก็
ที่ต้มตัว
เอาห้องมีขี้หินนะ
โอ้ ผมหาบ่เห็นครับผมมีเลยครับนี่ จะเท่า เท่า
เอาหินมีขี้หิน เข้า มากวน
ตายโอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่
ไว้ไว้
มีอยู่มีอยู่มีอยู่เห็นแล้วครับเนี่ย ว้าวเนี่ย
ฮอน
คือว่าสิบ่ได้ได้อยู่ตัวนี้
ลั่นน้ำ
โอ้ได้อยู่ครับนี่มันมีวิธีมันอยู่ครับ มีวิธีมันอยู่นี่อะไร เดี๋ยวผมไปอีกก่อนครับ
มันหมุนนะ
โอ้ น้ำเลือกเตือน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่ได้อยู่ เจ้าบอกวิธีผมเว้ยเนี่ย
บ่ก็ดิ ก็คือ
อันนี้มันหาหอยหาแหล่ครับ โอ้ ว่ามีแต่แหล่ครับเนี่ยกูด่าแหล่ยังบ่ด่าแหล่ดีบุกแหล่บุก
ไม่
เอาเจ้าหาตะผมจะให้โอ้ตา
จับ
เดี๋ยวเจ้าไปก่อน น้ำเย็นครับพี่น้อง นี่เป็นตากล้องครับเป็นตากล้อง ดีครับ ครับ
มันเบิดแล้ว
ให้เรางุ้มดีกว่าครับ โอ้หนาวหนาวเย็น แต่พ่อพัดป่ะจะได้พัดป่ะเนี่ย
ได้
ไหน
สองสามหน่วย
ใส่เจ้างุ้มมันคือได้
นี่
โอ้ มันต้องผู้เคยหานะครับผู้เคยหากินประจำครับอยู่นี่ เพราะว่าจัง ผมมางุ้มมันมีแต่หินนะครับอยู่นี่ เดี๋ยวผมเศร้าให้เบิ่งก็ได้บ่เสีย มีแต่หินนะ เห็นบ่ อันมีแต่หินครับมีแต่แร่ครับมีแต่แร่
นี่
แต่ว่าหอยมันไก่ผสมกันมา
มันห่าง
มันห่าง แต่ก็แปลกนะครับตรงนี้ที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย มันจะเป็นหิน ครับ ครับมันเป็นหินอยู่ตรงเนี้ย คือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
เนาะโอ้
มันที่มีแต่หินเลยครับข้างล่าง
หลายหน่วยหลายหน่วย
เนี่ย แต่ว่าไอ้เราคือเป็นผู้มา หาเนี่ยเราเสือสีหูจักว่าหอยมันอยู่แบบไหนเนี่ยมันก็ได้อีหลีครับ ไอ้เพิ่งพอได้ที่พอแล้วบ่พอจะมาหอด
ฮะ โอ้มันหนาวแล้ว
แต่ว่าเรามางุ้มก่อนผมแล้วครับ ตัวเราอีหลีแหละมางุ้มก่อนผมแล้ว มางุ้มอยู่สักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าผมคาดตะแตงตู่อยู่ <laughs> แต่มาเตรียมภาพบรรยากาศอย่างเดียวครับ
หนาวหนาวมันหนาว
ได้บ่ <laughs> มันหนาวมันหนาว นะครับ
ไปหือหม้อมา
ก็พอได้กินได้อยากกินได้เนาะไปงุ้มห้องงุ้มกลับดีกว่า โอเคครับพ่อสีงุ้มกลับ
3 4 ลูก 5 ลูก
ครับ โอ้ ไปผมถือครับผมถือหมอให้ โอ้ครับ บรรยากาศต้องได้ร้อยครับต้องได้ร้อยเลยช่วงนี้ เพราะน้ำมันลึก โอ้หุ่นมองเขาจะขึ้นพูนครับ ซื้อพุ่น ตอนนี้ มันมีอยู่จุดเดียวคุณว่าหอย ท่านผู้ชมครับ มีอยู่จุดเดียว กับ บ่เป็นหยังครับหอยก็บ่ได้หลายก็บ่เป็นหยัง ถือว่าผมพามาชมบรรยากาศน้ำเลยครับ แม่น้ำเลย ที่จริงปกติแล้วก็ เพิ่นที่มาหลายคนกว่านี้อยู่มื้อนี้เป็นเงียบๆเว้ย บางจันอีกบางหนึ่งครับ รักยามจันเพิ่นบ่
โอ้ไป
<laughs>
ไหล
เจ้ มายังก็
กับพี่
หอยกับจี้ โอ้หน่วยใหญ่อยู่ พอได้กิน เนี่ยผมขึ้นมาครับมีแต่หินครับนี่ แต่ว่าก็หูจะยังไงวันมีหอยกับเต้าอย่างเดียวมันบ่
เอาตีนสัมผัสเนาะ
ครับตัว <laughs> ติดระบาดเอา แต่ว่าเย็นบอกเลยว่าเย็นน้ำเย็นครับ
นี่ไง
โอ้หนาวแล้วครับไปขึ้นครับ น้ำตรงนี้ก็บ่เลิกปันใด พอได้อยู่
มอง สัมผัสเราสิ
โอ้ โอ้ เพิ่มกันมาเรื่อยๆครับสายมันอีกแล้วครับ ได้อยู่ได้ล่ะ ตัวนี้เตียบอยู่ด้วยนะที่นี่ ซื้อนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ยังหมุนแล้ว เดี๋ยวผมจับมันดูผมก็ลองงมมัน โอ้ มันบ่ค่อยลายปานใดช่วงนี้ครับ บ่ค่อยลายปานใดนะคือบ่มีหรอ โอ้ แน่นอนอีหลีว่ะ <laughs> ไป ไป
หนาว
ครับนี่ที่มันหนาวติไปครับ ไปเบิ่งเมนูครับวันนี้เมนูกับผัดแหละคือเอาครับ สุดท้ายจะมีเมนูดูถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป ผัดกินรสบันเฮา
นักเขายัง
เวลาได้หน่อย โอเคครับผม ลาไปก่อนนะครับ กับคลิปนี้ EP นี้ครับ งมหอยครับนี่แหละครับเอาจักหน่อยครับบรรยากาศได้ซ้ำนี่แหละครับได้ท่านที่เห็นนี่ครับ ว่าได้หลายหรอก <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่เด้ ตรวจได้ต่อฮั่น
โอ้บ่มี
ต่อเสียบถ่าย
ตัดตัว เห็นไหมอยู่